สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพามาชม ต้นไม้สามออม เมื่อนำมาอยู่ใกล้กัน จะเป็นยังไงค่ะมาชมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ออมมณี ต้นนี้คือออมมณีนะคะ ออมมณีจะมีใบแบบนี้สีของใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือต้นออมมณี แล้วเรามาชมต้น ออม ออมเงินญี่ปุ่นนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะนำมาอยู่ใกล้กันนะคะสีของเขานะคะ นี่ค่ะ ออมเงินญี่ปุ่น นี่นะคะสี แล้วเราก็ นำออมนาคเนี่ยค่ะมาอยู่ใกล้กันนะคะ ออมนาคก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะออมนาค ใบนี้ใบใหม่ของออมนาคจะเป็นสีแบบนี้นะคะ วัลย์ สวนครัวจะ นำดินมาใส่บำรุง ต้นไม้นี่นะคะสามอเนี่ยค่ะ สามออม ออมญี่ปุ่นออมมณีแล้วก็ออมนาค ค่ะดินที่จะนำมาเพิ่มนะคะ ก็มีปุ๋ยหมักแกบ มะพร้าวสับนะคะ เราก็จะนำมาใส่ ต้น นี่ค่ะ ออมมณี ออมมณีมีความสวยงาม ไปแบบนี้นะคะออมมณีนี่ค่ะ วิธีดูแลของวัลย์ สวนครัวก็จะทำแบบนี้นะคะพอเวลาดินเขายุบลงไปเราก็นำดินมาเพิ่ม ดินที่จะนำมาเพิ่มเราก็ผสมปุ๋ยหมักมะพร้าวแกบ นี่ค่ะสามส่วนนี้นะคะเราก็นำมาใส่เพิ่มอีก ก็จะได้ต้นไม้ประดับที่มีความสวยงามแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ที่ดูแล แล้วเราก็นำน้ำซาวข้าวนะคะมาผสมน้ำรด ก็จะได้ไม้ประดับ สวยงามนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ออมนาค ออมญี่ปุ่น ออมเงินญี่ปุ่นนะคะ สวยค่ะ ออมมณี ต้นเขียวหมื่นปีด้วยนะคะนี่ค่ะ เขียวหมื่นปีตอนนี้ แตกใบงามดีมากๆ เราก็จะใส่ลงไป ที่โคนต้นอีกค่ะ ตัวนี้ก็คือต้นส้มจี๊ด นี้เราก็ใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันค่ะ จากที่เราใส่ดินเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำให้เขาเนี่ยค่ะ รดน้ำ รดน้ำให้ ก็จะได้แบบนี้เลย ไม้ประดับเราบำรุงดีๆนะคะ เราก็จะได้ไม้ประดับที่มีความสวยงามแบบนี้ค่ะ วัลย์สวนครัวก็จะดูแลเขาแบบนี้นะคะ ด้วยการผสมดินใส่เดือนละครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวเราก็มาผสมน้ำรดเนี่ยค่ะ ก็จะได้ ต้นไม้ที่มีความสวยงามบ้านก็จะเป็นแบบนี้ แต่ต้นนี้วัลย์สวนครัวไม่รู้จักชื่อนะคะ ปลูกมานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีนี้นะคะ ดูแลต้นไม้ของวัลย์ สวนครัวแบบง่ายๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของวัลย์ สวนครัวต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ